ลุงใหญ่ก็มาถึง ป่าหมาก นี่เป็นวัดเอ่อ วัด อะไรช้างขาวก็ไม่รู้ อาสม เดี๋ยวจะไปหาหลวงพ่อ <laughs> ไปดู ไป ไป ไปดูสะพานก่อน ไปดูสะพาน เออ ไปดูสะพาน เดี๋ยว เรายังไม่เรายังไม่ไปตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนกินข้าวก่อนก็ได้ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย ไม่มีปัญหาเว้ยได้เว้ย โอ้โหยอดเว้ยพ้นละ โอ้โห <laughs> ท่อไอเสียมัน ท่อไอเสียมันสูงมันข้ามมันสบายเลยอะโอ้แจ๋ว สี่พันขายไหม
โอ้ใหม่เลย
เฮ้ยท่อไอเสียมันสูงโอ้โหสบายเลยอะ ถ้าเป็นรถผมอะเผลอๆข้ามไม่ได้เวฟอะ รอดตายแล้วแล้วคราวนี้เราลุยแหลกนู่นละ แต่ว่าก่อนจะลุยช่วยทำให้ข้าวหมดทีได้ไหมมันหนัก
ได้ได้กินข้าวดิ
กินข้าวแล้วไปกินกาแฟ
จะไปหนักอะไรล่ะก็
กินข้าวแล้ว
ไม่ได้ได้ก็ผูกผูกก็ตรงข้างหน้าเลยก็ได้
โอ้โหอย่างนี้สบายข้ามไปข้ามมาอีกโชว์โชว์อีกเที่ยวนี้
ไม่ใช่ ไม่งั้นหาผูกข้างหลัง
ฮะ อ๋อยังไม่หิวเหรอ
ในในเป้มันจะรู้สึกจะมีมีมีถุง
ไม่เป็น ไม่เป็นไรเฮียเจ๊ก
นะ
เราเราแฝงไว้ที่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าให้แฝนเลย เอาไปก็กินแม่ไปก็ผูก
เออแบบที่ถึงบ้านนะเนี่ยนั่นไงสาวๆลงมาอาบน้ำแล้ว
นี่ เออ ใช่ <laughs> ยิ่งตอนบ่ายนะ ร้อนๆนะโห
เออ
เป็นสิบหลายสิบ
โอ้ยเนี่ยลุยน้ำแวบเลย
เออ เฮ้ย ชนะไว้คันนี้ ชนะจริงๆด้วย โอ้โห นี่คือผู้พิชิตเลยนะเนี่ย เพราะว่ามีคนประมาทเยอะ ว่าไอ้รถเจ็ดสิบซีซี
บีบได้
เจ็ดสิบซีซีมันจะมาได้ยังไงวะ โอ้โห น้องที่วัดมีกาแฟขายไหม หลวงพ่อหลวงพ่อชงกาแฟไหม
บอกหลวงพ่อชงกาแฟให้กินหน่อย
หลวงพ่อชงกาแฟไหม มีมี
ถ้าไปขอกินกับหลวงพ่อหลวงพ่อให้กินครับ
ฮะ
ถ้าไปขอกินกับหลวงพ่อหลวงพ่อให้กินครับ
ถ้าทำไมนะ
ให้กินครับ
ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อให้กินเหรอ
ขอ
ไปขอหลวงพ่อเหรอ ไปเว้ยไปหาหลวงพ่อดีกว่า เพราะเราสนิทกับหลวงพ่อ เจ๊เจ๊ก นี่นะ โครงการที่เหลือนะ เราก็จะไปที่ที่เขาตีมีดชุบกับต้นกล้วยเนี่ยไปตรงนี้ประมาณสองกิโล
เออ
แล้วก็ไล่กาแฟ แล้วก็พ่ออายุร้อยแปดปี
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้น้องมันบอกว่า ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ชงกาแฟให้กินครับ <laughs>
เดี๋ยวเราคือไปตรงนี้เลย
เออ ไปไกลจนถึงไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จบ เส้นเนี้ย แต่เส้นที่ลุงเคยไปฝั่งนี้มันตัน มันมีสองแยกใช่ไหม ไปตรงนี้มันไปถึงไหนได้
เดี๋ยวไปถาม
ข้ามพม่าเลย
ไปถามพระ
เออ ไปถามพระ ไปถามพระ
ดีกว่า
ไปถามพระ ขึ้นเขา
เอาเอาตกลงจะเอากับข้าวใส่ไหม
ใส่ไปเลย
ใส่ดิใส่ดิ
ข้ามน้ำครับ
ฮะ หนู หนูว่าอะไรนะลูก
ไปนู่นต้องข้ามน้ำ
ต้องข้ามน้ำอีกเหรอ โอ้ใช่เลย ข้ามน้ำมันก็ไม่มันก็ไม่กลัว
ใส่นี่ไหม
เพราะว่ามันมันข้ามมาแล้วนี่ยังน่ากลัว มันก็ผ่านมาแล้ว เพราะท่อไอเสียอยู่สูง ข้ามเฉยเลย
วันนี้เตรียมเชือกมาลากเอเต็มที่เลย
เฮ้ยเสียชื่อหมด
ผมว่าเตรียมมาแบบปลอมๆ เอาเปมา แต่ว่าดูดิผมเปลี่ยนเชือกเปเฮีย ผมก็เตรียมมาลากผมเหมือนกัน <laughs> ลุงใหญ่เปลี่ยนเปลี่ยนเชือกเป ดู เห็นไหมเชือก เชือกเปเตรียมมาลากเลย เต็มที่เลย ลากแน่เออน้องเอาน้ำไหมน้ำมีขวดหนึ่งไม่ได้เปิดนะเอาน้ำ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีน้ำมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเยี่ยวที่ก่อน
ไม่เป็นไรครับยังยังครับ
เยี่ยวตรงนี้นะเดี๋ยว
เออตรงตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย
ขึ้นไปหาแต่ว่าแค่นี้
มันปวดทั้งเยี่ยวแล้ว
เออเที่ยวตรงไหนก็ได้ค่อยๆ
ไปไม่ไหวแล้ว เอาตรงนี้แหละ
เฮ้ยตรงนั้นผู้หญิง <laughs> อาบน้ำ
ไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวเรามีที่ไปทางนี้อีกหลายที่เลย ข้างใน แล้วก็ในหมู่บ้านนี่สามารถที่จะเจาะเข้าไปเที่ยวตามบ้านนู้นบ้านนี้ได้แต่ว่ามันจะไม่ ไม่มันเท่ากับไอ้บ้านที่อยู่โดดๆข้างนอก นี่เที่ยวนี้เราไม่มีอะไรมาฝากผมเคยเอาเอาของมาฝากเด็กพวกนี้มันรู้จักผมหมดแหละ เคยเอาของไปแจกที่โรงเรียนนี่ แจกเยอะเลยเพราะว่าเพื่อนผมมาจากสวีเดน แม่ใหญ่น้อยเขาทำ YouTube ด้วยกันนี่แหละก็มาพักกันตรงนี้ สามารถข้ามได้ เดี๋ยวขึ้นไปหาหลวงพ่อครับ โอเคเรา เราจะเดินไปหรือเอารถไปเอารถไปดีกว่าเอารถไปด้วย
รถไปดิรถไป
แต่ผมเดินได้นะเพราะผมเดินประจำ ผมเดินไปก่อน
ได้ได้
มันใกล้นิดเดียวแต่ว่าเอารถขึ้นไปด้วยเอารถจอดไว้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขี่ขี่ขี่รถขึ้นไปจอดหน้ากุฏิเลย
เออน่า
หลวงพ่อฉันหรือยังก็ไม่รู้
กี่โมง
ที่นี่จะมีนกนกเงือกตวงนะมัน นกเงือกอยู่ไหม ไปไหนแล้วอ่ะ
ตายหาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพาไปดู เออ ไม่อยากจะพาไปดูนกเงือก เงือกน้อยลอยชูช่อ อาสมภาวนาป่าช้างขาวเออแค่นี้แหละพุทธอุทยาน แค่นี้แหละจำไม่ได้ เออ จำไม่ได้เลย แก่เกินไป นะขึ้นเขาแค่นี้ก็หอบ ที่นั่งเยอะแยะเลยข้างใน ไปหากาแฟกิน หาหลวงพ่อ ว่ามีกาแฟกินหรือเปล่า เออ บรรยากาศดี ร่มรื่นครับก็ มีที่นั่ง ปรึกษาหาคุยกัน ร่มรื่น นี่คือวัดป่าช้างขาว ลุงใหญ่ไม่ลืมที่จะ จำได้ห้องน้ำ ที่เคย ใช้โอ้โหอันนี้มาจากสามร้อยยอด หินสวยมาก เดี๋ยวพาไปดู ช่วงนี้ก็ให้ดูส้วมไปก่อน ส้วมดี ดีมากเลย หนูหลวงพ่อไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ พ่อไปกินสมบัติ
โอ้ไปบิณฑบาตยังไม่กลับ จริงหรือเปล่า
ครับ
หนูอยู่วัดหรือเปล่า บ้านหนูอยู่ไหน
ที่ผมเห็นครับ
ฮะ
ที่ผมเห็นครับ
เออเนี่ยหาข้อมูลจากจากเด็กเนี่ยได้ถนนตรงนี้มันรู้หมดแล้วเพราะมันครับมันแคบแคบ
หลวงพ่อไป บิณฑบาตหรือเปล่า
นี่ที่นี่มีพระอยู่กี่องค์
วัดป่าช้าง ขาว
หืม
ป่าช้าหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มีมีพระอยู่กี่องค์ หนูมีพระกี่องค์ลูก
เนี่ยเขามีตลาดนะเนี่ย
ฮะ
เขามีตลาดนะ
หลวงพ่อไม่อยู่มั้งรถไม่อยู่หลวงพ่อแกมีรถสองคันนะ วันนั้นให้หลานขับไปตกเขา
เลย
ตกไปค้างอยู่ยอดไม้น่ากลัวมากเลยหลวงพ่อก็ไปด้วย วันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์พอดีเลย ตกไปค้างต้นไม้ ไปเข้าง่ามต้นไม้ใหญ่พอดี
โอ้ดวงดี
โอ้โห ถ้าตกลงไปลึกด้วย
มีคนอยู่นะกระโดด
พ่ออยู่แบบงบสงบเงียบมาก ข้างบนมีบ้านนะให้มีกุฏิหลวงพ่อนอนข้างบนเปล่าไม่ไม่ หลวงพ่อนอนห้องนี้แหละห้องขาวนี่แหละเชอร่านี่แหละ เชอรี่เชอร่าปาทังเก้าท่องโกนี่แหละ เอ๊ะตกลงเด็กคนเมื่อกี้เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเป็นคนเฝ้าวัดเป็นลูกศิษย์วัดหรือเปล่า โอ้ยอันนี้โต๊ะตัวนี้เข้าท่าเว้ยเจ๊กเว้ยเฮ้ย เออสองตัวนี้เข้าท่าเว้ย
เครื่องปั๊มลมก็ต้องมีไฟฟ้าใช้
ไปไอ้ปั่นเครื่องปั่น
เครื่องปั่นนะครับ
อือหือ ดูโต๊ะสิ นี่ไงเจอแล้วกาแฟ
ผลไม้ต้นนี้
หลวงหลวงพ่อเลี้ยงกาแฟ อ๋อ ตรงนี้หลวงพ่อเลี้ยงกาแฟ เดี๋ยวรอหลวงพ่อมาก่อน เราเข้ามาในสวนกาแฟแล้วนี่
อืม
ที่ถ้า
อาจจะมีขนมปัง
ถ้าไม่รู้จักหลวงพ่อไม่กล้าเข้ามาหรอกนะ เออเราเคย คุยกันมากมาย อ๋อมาแล้วหลวงพ่อ ใช่เปล่า
น่าจะใช่
<laughs>
โอ้ยที่ไหนทุ่ง อะไร
องค์ข้างหน้ามั้งหลวงพ่อ ใช่หลวงพ่อไหม
ไอ้หนูหนูใช่หลวงพ่อไหม กุ้งอ่ะฮะ ใช่ครับ
สวัสดีอาจารย์หลวงพ่อไปไหนอะ
หลวงพ่อลงไปใต้ไปเยี่ยมโยม
อ๋อ ผมว่าเออทำไมไม่เจอหลวงพ่อเลย มาหาข้อมูลว่าจะเข้าไปข้างใน มันมันไปถึงไหนได้ จะขี่รถเที่ยวกัน ทดลองสมรรถนะของรถ
แต่
<laughs>
รถต่ำๆจะลำบากหน่อยนะโยม
เออ
รถสูงๆนี่พอไปได้แต่ตอนนี้
ไปจะไปหาพ่อ พ่อใหญ่เงินที่แกอายุร้อยแปดปีอ่ะ
อ๋อ
เคยเคยไปหาแกมาหลาย หลายเดือนแล้ว
น่าจะน่าจะพอไปได้ตรงนั้น
อืม อยู่กันสององค์เหรอ
เดี๋ยวสองคน
<laughs> หลวงพ่อไปกี่วันแล้ว
ไปตั้งแต่
พัท พัทลุงใช่ไหมหลวงพ่ออยู่พัทลุง
ไปพัทลุง
เฮ้ยลงลง
ไปหลายวันแล้วเหรอ
ไปตั้งแต่วัน วันที่ หกเนาะ เนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ยแกมา
อืม ไปหลายวัน
ไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ด้วยอะไรด้วยไปหลายที่
อืม